มาละจ้า บ้านดีโครงการเด็ด EP 6 กับโครงการพิมานชลโคะอิ บึงแก่นนคร จังหวัดขอนแก่น บ้านแฝดชั้นเดียวสไตล์มูจิมินิมอลกับแบบบ้านไทโฉราคาเริ่มต้น 2.79 ล้านบาท ขนาดพื้นที่ 45 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 105.6 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เดินทางสะดวกใกล้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เป็นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านของประเทศญี่ปุ่น เดินเข้ามาบริเวณพื้นที่หน้าบ้านลานจอดรถกว้างมาก แถมยังมีพื้นที่ไว้สำหรับปลูกดอกไม้สวนดอกไม้หรือต้นไม้น่ารักน่ารักไว้หน้าบ้านได้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ข้างในบ้านกันเลย พอเดินเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับ living room ที่ถูกออกแบบให้อยู่ในจุดกึ่งกลางของตัวบ้าน เพื่อที่จะได้เชื่อมไปยังส่วนอื่นๆของบ้าน ความรู้สึกของเราที่เข้ามาตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าเพดานสูงมากกอไก่ล้านตัวเวอร์ปะอะที่จริงก็เวอร์อยู่ แต่ที่จะบอกคือเพดานมันถูกยกสูงขึ้น แล้วก็เลยทำให้อากาศภายในบ้านโล่งโปร่งสบาย เข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเลย และเขาก็เผื่อพื้นที่สำหรับห้องนั่งเล่นนี้ไว้ให้เราได้ตกแต่งหรือเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ มาตั้งได้แบบตามใจชอบเลยนะ ก็คือแล้วแต่